สวัสดีครับ
ครับ
เธอชื่ออะไรหรอ
ชื่อน้ำชา
ชื่อน้ำชาเฮ้ยชื่อเพอจัง แล้วน้ำชาอายุเท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบเฉย
เอ็ด
ๆสิบเอ็ดเอาน้ำชาเน็ตไม่ดีเหรอทำไมเสียงกระตุก
ใช่
แล้วอยู่จังหวัด เอาจังหวัด
ผมผม
โอ้แป๊บหนึ่งโอเคโอเค เอาเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาจะไปแล้วเหรอ
เขินเขิน
เอ้าเขินน้ำชาไม่ต้องเขิน <laughs> เฮ้ยเขินทำไม จบแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อตกดังด้วย
เฮ้ยนาย เอฟ ซี เราเหรอ
ใช่ใช่
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อยะ
ชื่อยะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสี่ครับ
เฮ้ยเป็นรุ่นพี่เรียกพี่ยะโอเคพี่ยะอยู่จังหวัดไหน
อยู่สระแก้วครับ แต่ตอนตอนนี้อยู่พระรามสอง
ตอนนี้อยู่พระรามสองกรุงเทพ
ครับผม
อ๋อไปไปทำงาน
ครับใช่ครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ช่างแอร์ครับ
อ๋อช่างแอร์ในตำนาน
<laughs> เนี่ยผมผมเคยดูพี่อยู่นะ
เคยดูช่องไหนช่องไหน
ผมก็ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้แต่ดูดูบ่อย
เอ้า โอ้พี่ยะทำไมพี่ยะจำช่องไม่ได้โอ้เสียใจ แล้วแล้วพี่ยะโสดไหม
อืมมีมีเมียแล้วครับ
มีเมียแล้วมีลูกยัง
ยังไม่มีครับ
อ๋อ เมื่อไหร่จะมี
อืมยัง
เอาก็ถามแบบยังอ๋อยังไม่ได้คิดไว้เหรอ
ครับ
งั้นพี่ยะมีเมียสอนสอนจีบสาวหน่อย
ไม่เป็นครับจีบจีบไม่เป็น
เอา แล้วมีเมียได้ไง
ไม่รู้ดิน่าจะพรหมลิขิตหรือเปล่า
เอา มันมันเอาไปเจอกันได้ไงเอา
ไปเล่นน้ำเจอกัน
ไปเล่นน้ำ เจอกันแล้วขอเฟซเงี้ยเหรอ
ขอเบอร์ขอเบอร์
ขอเบอร์ อ่าแล้วมันเป็นตอนเออนานยังกี่ปีแล้ว
ปีที่แล้วครับ
เฮ้ย ไปขอเบอร์สาวเห็นไหม แล้วพี่ยะก็โทรไปเลยเหรอ
เขาโทรมา
เอาเขาโทรมาสรุปใครขอเบอร์ใครกันแน่วะ
เขาดิเขามาขอเบอร์
เออโอเคสรุปว่าเขามาจีบก่อน
ใช่ครับ
เอาแล้วตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันไหมเนี่ย
ก็อยู่ด้วยกันครับ
ทำงานที่เดียวกันเหรอช่างแอร์
ใช่ครับเขาเป็นเสมียนในออฟฟิศ
แสดงว่าพี่ยาก็หล่อดีเฮ้ย
ไม่หรอก
เอาสาวเข้าหานะขอเบอร์
อันนี้เดี๋ยวพี่ได้อัดคลิปหรือเปล่าเนี่ย
อัดอัดตลอดแหละ
<laughs> ตื่นเต้นไงเจอคนดัง
อ๋อตอนนี้ตื่นเต้น
ใช่ครับเมื่อเมื่อก่อนพี่ ชื่อเออกลิ่นถุงเท้าใช่ไหมพี่
พูดแล้วขมคอเลย อ้าวแล้วพี่ยะไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยหรอ
ก็เล่นกับแฟนมั่งเล่นคนเดียวมั่งครับ
อ๋อแฟนเอาแล้วตอนนี้แฟนนอนแล้วหรือว่ายังไง
แฟนดูหนังอยู่ครับ
เอาแล้วพี่ยะเปิดเลขทีมบ่อยปะเนี่ย
เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยครับ
เฮ้ยเราก็เจอเราเลยอะ
ใช่เจอเจอคนดังเลย
เชดพรหมลิขิต เอาแล้วสมมุติเล่นเกมมาแบบถ้าเจอสาวล่ะ
ก็ผมผมไม่ค่อยได้เปิดไมค์คุยอะครับ
อ๋อเล่นเฉย
ครับ แล้วชื่อช่องพี่ชื่ออะไรครับ
ๆ <laughs> ลืมแล้วชื่อไข่ตุ๋นไง
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าจำได้
คุ้นๆอยู่ครับ
อ๋อโอเค ถ้าตอบว่าไม่ได้นี่จะฮาเลย เราแบบล้างแอร์ยากไหม
ไม่ไม่ไม่ยากครับ
เรามีแบบล้างอย่างอื่นไหม
ล้างอะไรครับ
แบบล้างพัดลมตู้เย็น
ไม่ครับล้างแต่แอร์
อ๋อล้างแต่แอร์ แล้วคน take care มียัง
ใช่ครับ นี่ กำลังหาอยู่พอดี
หาอะไรมีแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปละ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ครับ เอ้ามันสุ่มเจอได้ไงอะ
เอาก็เลขทีมนี่ไงบนซ้าย
มันสุ่มแรงไหนวะเลขทิปไหม
ในสุ่มไม่เป็นเหรอ
พอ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 กดเข้าไปแล้วมันมันก็บอกว่าไม่มีแบบโอบีเลขทิมอ่ะ
เฮ้ยนายพูดกลางดี เออรู้เลยเป็นคนบ้านไหนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเราสอนนายสุ่มมาไหม
โอเคได้
เออนายเห็นเลขแปดศูนย์ไหม
เห็น
นายนายไม่ต้องไปเปลี่ยนนะ
โอเค
นายเปลี่ยนแค่เลขข้างหน้ามันมันเหมือนการนับเลขอะ สมมุติตอนนี้เป็นสี่เจ็ดเก้าสามสองต่อไปเป็นสี่เจ็ดเก้าสามสามเข้าใจไหม
อ๋อ
แล้วมันก็จะเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆ
เปลี่ยน แบบสี่เจ็ด สี่เจ็ดแบบไหนวะ
เออเห็นเลขห้องไหมอันนี้เอาสมมุติเราตัดเลขแปดศูนย์เลขท้ายสองตัวทิ้งไปเลยไม่สนใจนะ เราดูแค่ห้า ห้าตัวสี่เจ็ดเก้าสามสอง
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ให้ก็ได้เพื่อความเข้าใจเออต่อไปเป็นสี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้าสามสาม
สี่เจ็ด อ๋อ
สี่เจ็ดเก้า
ตัดเลขสองตัวท้ายข้างหลังออก
อ่าแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เราจะเพิ่มเลขไปเรื่อยๆ
ก็เรามันโง่อะถือ
ก็เราเราบอกอยู่นี่ไงเข้าใจยัง
ก็เข้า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 ไม่เข้า อ๋อมันจะเพิ่มแบบ สี่ สี่เก้าเอ้ยสี่เจ็ดเก้าสามสี่
คือมันก็เหมือนการนับเลขอะ
สี่เจ็ดเก้าสาม แค่ตัดเลขท้ายสองจอออกใช่ไหม
ใช่เลขท้ายสองตัวเราค้างไว้เลยแปดศูนย์ ว่าแต่เธอชื่ออะไร
เราชื่อคนสวยและรวยมาก
โอ้ชื่ออะไรเนี่ยทันนิกา
ไม่ใช่อ่านยังไงเป็นทานิกา
เอา ธานิกา อ่านว่าอะไรวะ
ฐานิ
ฐานิกาอ๋อนี่ไงแจกวาร์ปโอเค เธออยู่จังหวัดไหน
จังหวัดชัยยะ
ชัยภูมิ
แมนจ้า
สอนสอนเว้าหน่อย
เอาสอนเว้าหน่อย
อยากอยากไปคุยกับคนอีสาน อ้าวสมมติกินข้าวยัง
กินเขาไป
เอ่ออาบน้ำยัง
อาบน้ำไป
เธอโสดเปล่า
เอามันจะอ่านว่าเธอเธอโสดเปล่าภาษาอังกฤษเธอโสดบอเออ
เออ
เอาไม่อยากรู้มันเป็นคนดังวะเนี่ย
บอแมน
เอาอีกเอาถามอีดี
โอ้ยคนดังจังใดนี่
แมน
โอ้ยเจ้ามัวแล้วเอียงวะธานิกา เจ้าเจ้าเรียนอยู่มอไหนนี่
มหา
มห้าแล้วตี
มหาจ้ามหาอนุเอ้ยสมองสมองปหนึ่ง
โอ้ยเสื้ออยู่
เออหลอกด่ากันวะเนี่ย ได้คือบอกอีสานได้อยู่
เอ้าก็เจ้าสอนข่อยแล้วเด้
หัวแต่สอนสอนคนละคำกันเลย
โอ้ยมันก็เว้าได้นั่นล่ะมันก็คือคือกันล่ะ
บอกคือ
ค่อยอันไปต่อยอดได้ มูมูเจ้าไปใส่เบิร์ด
บ่มีหมูไข่ดอก
โอ้ยแต่เจ้ายังมีค่อยเด้อ
ข่อยคือไผอ่ะ
ค่อยเนี่ย ยืนเว้ากับเจ้าอยู่เนี่ย
ข่อยข่อย เอ้า ข่อยยืนเว้าอีหยัง
เอาเห็นข่อยเป็นผีบ่ บ่มีตัวตนติ
แมน
เอาแม่นว่าสั้น
เจ้าบ่มีตัวตน
โอ้ยเศร้า
เจ้าเล่นในคอมแน่เนี่ย
เออเราเป็นอย่างล่ะ
เจ้าเป็นคนหนังบ่อย
คนดังอีหยังเล่นในคอมมันต้องเป็นคนดังอันทุกคนบ่
กู แมน
เอาแม่นเลยมันบ่แม่น เล่นไผก็เล่นในคอมได้
ว่า แมน
แม่นอย่างเดียวนะโอ้
อย่ามาเถียงข่อย
อ๋อบ่เถียงก็ได้
มันต้องมา
ธานิกา
คนสวยบ่แม่นฐานิกา
โอ้ยบ่เชื่อดอกสวยอีหลีบ่
สวยอีหลีจ้า
ได้แป๊บนึง เฟซแท้วะเนี่ย ปาดบ่เห็นหน้าใส่ว่าดอก
มันบ่ค่อยลงรูปส่วนมากลงในไอจี
ผู้สาวเป็นตาฮักแท้มีผู้บ่าวไป
เอ้ยเดี๋ยวเบิ่งสิเว้านี่สู่ฟัง
เอาเอาอีหยัง
ฟังบ่ สมมุติว่าเราเล่นเกมจั่งซี้แม่นบ่แล้วเราเราสุ่มทีมไปอะเนาะแล้วมันสิมีผู้ชายมาแบบพอแบบมามาบอกกับเราซี้แหมแล้วมาขอเฟซเราเออเราขอเราเรา <laughs> เราให้ไปแล้วแม่นบ่ส่องส่องเราแล้วแบบ เจ้าเคยเป็นบ่แบบพอนั้นเราลบเพื่อนในเกมเราพร้อมอะแบบเราบ่สวยบ่น่ารักหนาว
อ๋อพอเห็นหน้าเราอันบ่มักจังเสียแล้วก็ลบเพื่อน
เจ้าเคยเป็นบ่
บ่ บ่มีใครอยากแอดค่อยดอก
เออเจ้า เจ้ามันรอ
บ่แม่นค่อยบ่แอดไผอยู่แล้วโอ้ย สรุปมีผู้บ่าวมาจีบบ่
อู้หน้าตาแบบนี้จะสิมีไผบ่
โอ้ยเป็นตาฮักกระด้อเนาะ
เอาได้ว่ารูปบ่เห็นหน้ามันสิเป็นตาฮักได้จั่งใด
มันก็มีรูปเห็นอยู่ได้ล่ะ <laughs> เขาเขาบ่เบิ่งกันที่หน้าตาดอกเขาเบิ่งกันที่ใจนี่ ฮู้บ่ธานิกา
คนสวยอะฐานิกา
โอ้ยเนาะสวยสวยแต่เว้าเนี่ยล่ะ
ป๊าดไปไห้ก่อน
เว้าเล่นซื่อๆนี่เด้เจ้ามีแฟนแล้วเนี่ยอันขึ้นรูปหัวใจเนี่ย
มันรูปหัวใจอิหยัง
มันแต่งงานแล้วในเกมนี่แหม
แต่งงานกับน้อง
น้องเอาน้องไปใส่
น้องมันบ่เล่น
โอ้ยเนาะ
ชีวิตนี้โดดเดี่ยวเดียวดาย
ค่อยนี่เด้นี่เว้ากับเจ้าอยู่นี่
ข่อยคือไผอะ
ค่อยนี่โอ้ยสร้างถอกไหม
ขอโทษได้บ่ล่ะ
อ๋อได้ได้ถ้าเป็นฐานิกาไม่ว่าหรอก
ก็ยังว่าคนสวย
บอคนคนน่าฮักเด้บอ
คนสวยบอบอบอ
โอ้ยคนสวยเดี๋ยวคนคนซวยน่ะ
เอา จ้า
เอาไผเอิ้น
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
เฮ้ยอีแม่อีแม่เอิ้นเว้ย
อีแม่บอกไปตำบักหุ่ง
เอายังบอกกินข้าวติ
แต่กินแล้วล่ะเห็นอีแม่เราบอกไปตำให้อีก
อีแม่ลูกสาวอันสินสอดเท่าใด
บาทเดียวก็บ่มีคนแต่ง
โอ้ยบาทเดียวติ
บาทเดียวก็บ่มีใครแต่ง
มันคือน้อยแท้
คุณเขามันบ่สวยแบบราคามันก็ต้องต่ำลงล่ะ
เอาใส่ว่าเป็นคนสวย
สวยแต่ซื้อ จะต้องมีซื้อช่อง TikTok ขอได้ว่าเราไปติดตามให้
บ่มีดอกไปตำบักฮุ่งไป
โว้ยได้
ไปตำบักฮุ่งแม่
เอาเดี๋ยวค่อยตำก็ได้ไม่เป็นไร
เอาอีแม่เอิ้นเราเด้
เฮ้ยแม่บอกว่าแป๊บนึง
แล้วเจ้าเจ้าเคยมีผู้บ่าวบ่
เอาก็ยังว่าฉันรอเธอกลับมาอยู่นะ
แสดงว่าอันเลิกไปแล้ว
ก็แบบ
แม่นบ่
เรา เออจะถามเลยบอก
จะถามเจ้าต้องตอบ
คอยคอยอกหัก
อกหักมือใด
อกหักมือนี่เพราะว่าเจ้าบ่ฮัก
โอ้ เจ้าคือไผ
เอา ปัดอันเสียงแบบนี้ลองร้องเพลงม่วนร้องเพลงให้ฟังแหน่
บ่ค่อยเขิน
บ่เสียดอก
เอาเพลงหยัง
เพราะว่า เพลงหยังก็ได้
อ้ายเฮ็ดทุกวิถีทาง อยากได้นางเป็นเมีย แต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขา ไป จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิได้นางคืน ยิ่งโตอ้ายยิ่งฝืน ยิ่งปวดหัวใจ
พอแล้ว
ปาดเสียงเว้ากับเสียงร้องเพลงคือคนละคนคนละแบบกันเลยวะ
มันเป็นจังได
เสียงร้องเพลงโคตรม่วนอ่ะ
เสียงร้องเพลงโคตรม่วน
เจ้าแม่ง เอาไปเลยล้านไลค์
อยากได้หัวใจเจ้า
หัวใจข่อยบ่มี
โอ้ย สงสัยมันสิอยู่น้ำข่อยนี่ล่ะ
เพราะว่ายกให้เขาหมดแล้วแล้วเขาก็บ่เอาเขาก็
โอ้ยยกให้เขาเขาบ่มักดอกยกให้ข่อยนี่
เขาบ่มักคนหน้าตาขี้เหร่คือข้อย
ขี้เล่ต้องได้
ก็ทุกตรง
แสดงว่าเจ้าอยากสวยหลายด้วยนี่
บ่แม่นข้อยข้อยแค่ข้อยแค่เว้าให้เจ้าฟังซื่อซื่อแหม
<laughs> เบิ่งจากที่เจ้าเว้าแล้วดิ
เอ้า <laughs> บ่แม่น
<laughs> อ๋อบ่แม่นเนาะ ข่อยข่อยไปแล้วเด้อ ขอให้พ่อผู้บ่าวเด้อ
บ่เอาผู้บ่าว
เอาขอให้พ่อผู้สาวเด้อ
บ่เอาผู้บ่าวบ่เอาเมียบ่เอาผัวบ่เอาหยัง อยู่คนเดียวให้ชิน
อยู่คนเดียวให้ชินแล้วสิบ่อินกับความฮัก ไว้พ้อกันไหมผู้สาว
โอเคค่ะ
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ไว้พ้อกันใหม่